ไปอาหารมาก่อนไป
ไปให้อาหารม้า
เอาให้อาหารมากันก่อนนะครูครับ
มา
อย่าไปใกล้เกินนะ
โอ้
ห่างๆนะห่างๆเอาให้อาหารมาเร็ว นะตอนนี้เราอยู่ที่สวนอูฐชะอำ นะเป็นคลิปสองนะครูครับให้อาหารมานั่น เป็นม้าแคระ
ถือไปเลยถือทั้งให้กล้าไปเลยไปยืน ไม่ถ่ายรูปให้ยืนก่อน
เข้าไปใกล้อีกนิดนึงก็ได้
มันไม่ใช่ขบลูกอันนี้
มันกัดอย่างเดียวไม่ครบ
สีดำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ถ่ายรูปไปแป๊บเดียว
ให้อันนึงได้ว่า
เอาค่ะให้เลยให้เลยให้เลยให้ให้ให้
ผมผมอยากให้ตัวนี้
มีม้าแคระมีอูฐมียีราฟ
เอาหยิบใบหนึ่งก่อน
นะม้าลายไม่มีแต่รู้สึกว่า
เอาใบเดียวครับใบเดียว
โอเค นี่ก็ม้าแคระเร็วๆม้ามันเหงื่อแห้งหมดแล้ว โอเคนะประมาณนี้ละกันนะครับ